สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ EP ที่ 4 นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูความน่ารักของเฮียปุ่นและก็น้องเปาของเรานั่นเองนะคะ หรือน้องเปรมนั่นเองนะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะน้องเปรมของเรานะคะ มากับเสื้อโทนสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนน่ารักมากค่ะสำหรับพี่ปุ่นของเรานะคะ โทนสีขาวค่ะ ดูบริสุทธิ์ผุดผ่องเหลือเกินค่ะนี่ภาพนี้น่ารักมากค่ะเฮียปุ่นของเรานะคะแหมมือเนี่ยนะคะไม่อยู่สุขเลยค่ะ แต่ภาพนี้ดูเหมือนว่าพี่ปุ่นของเรานะคะ จะอ้วนขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่เฮียปุ่นของเราอ้วนขึ้นนะคะ เพราะว่าดูน่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะ ดีแล้วค่ะ ดีแล้วที่เฮียอ้วนขึ้นนะคะ ค่ะ ภาพนี้ดูเหมือนว่าจะห่วงน้องเหลือเกินนะคะ แขนวางอยู่ที่ขาของน้องเปรมเลยนะคะ กะว่าจะไม่ให้น้องหนีไปไหนหรือยังไงคะเฮีย แหม ห่วงเหลือเกินนะคะคนนี้ แล้วยังไงคะเนี่ยยังไงคะ เขาให้มาทำเค้กค่ะ ทำไมต้องช่วยกันขนาดนั้น แค่เทช็อกโกแลตเองนะคะเนี่ย แหม ต้องประคองกันขนาดนี้เลยเหรอคะ ไม่ให้น้องหายไปไหนเลยเหรอคะ ดูมือเฮียซิอยู่ที่ สะโพกของน้องอ่ะ มันยังไงคะเฮีย โหย ต้องดูแลกันขนาดนี้เลยเหรอคะ ไม่ให้ห่างเลยหรือยังไง แค่ทำเค้กเองค่ะเฮีย น้องไม่ไปไหนนะคะ ดูสิ ประคบประหงมเหลือเกินค่ะ โอ้โห น้องโตแล้วค่ะ เฮียไม่ต้องกลัวนะคะ น้องเปาของเราโตขึ้นเยอะแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ แถมยังน่ารักอีกต่างหากจริงไหมคะเฮีย ถึงว่าราคาเฮียของเราอ่ะ ไปไหนไม่รอดจริงๆค่ะ งานนี้เฮียของเราตกหลุมเข้าเต็มๆแล้วค่ะ คงจะไม่ไปไหนแล้ว คงจะอยู่กับน้องคนนี้ไปอีกยาวเลยใช่ไหมคะ แหม ดูทำหน้าสิคะเฮีย เฮียขิงคนทั้งโลกเลยจริงๆนะเนี่ย แหม ดูเหมือนว่า
จะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
ดูดิ อาการน้องเปรมเขินสุดๆอะค่ะ เฮียร้องเพลงนี้ให้ โอ้โห มันเป็นอะไรที่เพราะมากจริงๆนะคะ
จะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
เสียงของเฮียเพราะจริงๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองฟังกันดูดีกว่านะคะ
จะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
เปรมก็เขินแบบสุดๆอะค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำหน้ายังไงเลย แหม เขินก็เขิน กลัวพวกเราจับผิดก็กลัวพวกเราจับผิดอะเนาะ คนอย่างว่าล่ะ คนเป็นแฟนกันนะนะ ดูสิคะภาพนี้น่ารักจังเลยอะ ทั้งคู่เลย เฮียยิ้มน่ารักมาก น้องเปรมน่ารัก เสื้อน้องเปรมสวยค่ะ แล้วนี่ยังไงคะเพื่อนๆคะ เสื้อที่น้องเปรมใส่ เอ้า แล้วทำไมตอนนี้เฮียปุ่นของเรามาใส่เสื้อตัวนี้ได้คะเนี่ยหรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเดียวกันอีกแล้วคะเนี่ย แหม ไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่เผอิญบังเอิญว่าแอบไปเห็นมาค่ะ ค่ะเพื่อนๆและเมย์ก็บังเอิญนะคะ ที่ไปเจอคลิป ของเอิร์ธอะค่ะที่เขาคุยไลฟ์สดค่ะกับแฟนคลับนะคะ พูดถึงเฮียปุ่นกับน้องเปาของเราค่ะ ว่ายังไงเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
เอิร์ธบุ๋นเปรมหรือเปรมบุ๋นเอิร์ธเชียร์เปรมบุ๋นรู้สึกว่านั้น เดี๋ยวนี้ ไอ้เปามันเริ่มห้าววันนั้นก็เพิ่งเข้าซีนกันมามันแบบมันโตขึ้นมากอะถ้าเทียบกับตอนด้ายแดงคือเปาคือโตขึ้นแบบเห็นได้ชัดน้องโตแบบนิ่งขึ้นแต่เราคือพูดไม่หยุด พี่เอิร์ธบุ๋นเปรมหรือเปรมบุ๋นเอิร์ธเชียร์เปรมบุ๋นรู้สึกว่านั้น เดี๋ยวนี้ ไอ้เปามันเริ่มห้าววันนั้นก็เพิ่งเข้าซีนกันมามันแบบมันโตขึ้นมากอะถ้าเทียบกับตอนด้ายแดงคือเปาคือโตขึ้นแบบเห็นได้ชัดน้องโตแบบนิ่งขึ้นแต่เราคือพูดไม่หยุด คิดยังไงกับพี่บุ๋นเปรมกับพี่ยอดแซมคะอันนี้ก็คือเป็นคำถามยอดฮิตอยู่แล้วเนาะคือเราจะไม่ขอตอบเราให้ความจริงมันเล่าในตัวเองดีกว่าก็คือเขาสนิทกันมากสนิทกันมากมากสนิทกันเกินกว่าเพื่อนแค่นั้นเขาสนิททำไมเขาต้องสนิทกันขนาดนั้นบางทีก็เข้าใจแหละว่าเรื่องงานแรกๆมันก็งานแต่หลังๆใช่งานเนาะ
ใช่งานเหรอ
นานขนาดนี้แล้ว
มันนานขนาดนี้แล้ว
ใช่เหรอ
ชอบค่ะ ชอบคำพูดนี้ของเอิร์ธจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ
เขาต้องแบบ ไปตามเอาเองอะทุกคนเรื่องอย่างเงี้ย
ขนาดเอิร์ธของเรานะคะ
ทุกคนน่าจะจับผิดเก่งกว่าเอิร์ธอยู่แล้ว
ยังพูดได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยสองคนเนี้ยก็คงจะไม่เหลือแล้วค่ะ ถ้าไม่ใช่แฟนกันก็คงจะไม่ใช่แล้วเนาะ ก็คงจะผิดแล้วล่ะค่ะ ปัจจุบันเนี้ยแฟนกันชัดๆ แล้วก็ชัวร์ๆใช่ไหมคะเพื่อนๆ ไปละค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีอะไรคืบหน้าอีก เดี๋ยวจะเอามาเมาส์ให้ฟังอีกนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ